สวัสดีครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนการใช้คีย์ลัดต่างๆนะครับ เริ่มจากการใช้สกิลก่อนนะครับ สกิลมีทั้งหมด 4 สกิลนะครับ ไล่จากซ้ายไปขวาเลย Q W E R นะครับ เวลาเราเมาส์ไปชี้เขาก็จะมีบอกว่าสกิลไหนใช้สกิลอะไรเห็นไหมฮะ สมมติเรากดตัว Q ปุ๊บ ก็จะเป็นการเรียกใช้งานสกิล1นะครับ ตัว W ปุ๊บ ก็เป็นสกิล2ตัว E สกิล3ตัว R สกิล4ฮะ ทีนี้นะครับ การใช้สกิลครับ มันจะมีเชิงลึกไปอีกในระดับหนึ่งคือ เป็นสกิลจำพวกที่เราสามารถกดใส่ตัวเองได้นะครับ อย่างเช่นสกิลของเจลไซนะครับ สกิล1เป็นสกิลเพิ่มเลือดนะครับ ถ้าเรากดเรียกใช้งานเนี่ย มันจะมีเป้าหมายให้เลือกนะครับ ว่าจะฮิวให้เพื่อน หรือจะใช้งานใส่ตัวเองอย่างนี้ครับ แต่มันมีวิธีที่เร็วกว่านั้นนะครับ คือการที่เราจะฮิวใส่ตัวเอง ให้เรากด double Q อะครับ กด Q 2 ที เขาก็จะใช้งานใส่ตัวเองในทันทีครับผม อย่างเช่นตัว W สกิล2เหมือนกันครับ ใช้ใส่ตัวเองได้ กด W 2 ทีปุ๊บ เขาจะใช้ใส่ตัวเองเลย โดยที่เราไม่ต้องเอาเมาส์ไปคลิก นี่คือการใช้สกิลแบบรวดเร็วนะครับ แต่นะครับ ถ้าเรากด 2 ที เขาจะใช้ใส่ตัวเอง แต่ไม่สามารถใช้ใส่เพื่อนได้นะครับ ถ้าจะใช้ใส่เพื่อนก็ต้องกดเรียกใช้แล้วก็กดคลิกใส่เพื่อนเหมือนเดิมนะครับ ข้ามไปเนาะ ทีนี้การใช้ไอเทมบ้าง การใช้ไอเทมอ่ะเหมือนกันเลย ไอเทมที่กดใส่ตัวเองได้นะครับ ให้เรากด Alternate QQ ครับ 2 ที Alternate QQ ปุ๊บ เขาจะใช้ใส่ตัวเอง เห็นไหมครับ ปกติถ้าเรากด Alternate Q จะเป็นการเรียกใช้งาน เราก็ต้องคลิก แต่ถ้าเราจะใช้ทันทีนะครับ กด Alternate QQ เขาก็จะใช้เลยโดยที่เราไม่ต้องคลิกนะครับ มันมีข้อดียังไงนะครับ การใช้ไอเทมแบบรวดเร็วกับสกิล มันมีข้อดีตรงที่ว่าสมมุติฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เดินมา stun ใส่เราปุ๊บแล้วเรากด เอาใหม่นะฮะ เมื่อกี้ control ลองตัวตะกั่วอ่ะ เดี๋ยวผมไปใช้ดูใหม่อ่ะ คือมันจะดียังไงนะครับ ถ้าเรากดได้เร็วกว่าฝ่ายตรงข้าม เราจะสามารถหลบนะครับสกิลจำพวกนั้นได้นะครับ เช่นนะฮะStorm of Spirit เนี่ยเขามีความสามารถพิเศษคือเขาจะเป่านะครับ เป้าหมาย target ที่เราเลือกเนี่ยลอยอยู่บนอากาศ ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะใช้สกิลประเภทไหนมา เราจะสามารถหลบได้นะครับ ดูนะครับ อย่างเช่น Hammer เขาจะมา stun ใส่เราหรือ stun ใส่เพื่อนอย่างเงี้ย ถ้าเรากดได้เร็วกว่า เราก็จะไม่โดนเห็นไหมครับ นี่คือการใช้สกิลกับไอเทมแบบรวดเร็วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคีย์ลัดการซื้อไอเทมนะครับ เวลาเราซื้อไอเทมเนี่ย เราจะติดนะครับ บางคนไปกดที่ร้านค้าแล้วก็เลือกซื้อนะครับ แต่มันมีวิธีที่เร็วกว่านั้นนะครับ คือเรากดตัว B นะครับ มันจะเรียกร้านค้าขึ้นมา ต่อไปนะครับ กดตัว B เรียกร้านค้าขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาจะมีหมวดหมู่เห็นไหมครับ แยกเข้าไปอีกว่าหมวดหมู่ไหนใช้ตัวอะไรนะครับ สมมุติผมจะซื้อรองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยจะอยู่ในสิ่งของทั่วไปครับ สิ่งของทั่วไปกดตัว E นะครับ ผมก็จะกดตัว E เข้าไปปุ๊บเขาจะเข้าไปในหมวดหมู่ให้ แล้ว ไอเทมแต่ละชนิดที่เราจะซื้อจะแยกไปอีกครับว่าไอเทมประเภทไหน ใช้ตัวอะไรในการซื้อ อย่างรองเท้าที่ผมจะซื้อเนี่ยมันเป็นตัว A นะครับ ถ้าผมกด A เขาก็จะซื้อมาเลยเห็นไหมครับ ทีนี้ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติผมเก็บเลเวลอยู่ข้างนอกครับ ผมใกล้ตายนะครับ การเรียกใช้ร้านค้าไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ที่บ้านเสมอไปนะครับ เราจะอยู่ส่วนไหนของ map ก็ได้ จะเก็บเลเวลอยู่หรือจะถูกไล่ฆ่านะครับ ในกรณีที่ผมนะครับกำลังจะตายครับ แล้วผมมีตังค์500พอดีเลย ถ้าเกิดว่าผมตายเนี่ย ตังค์ผมจะลดลง แล้วผมจะไม่สามารถซื้อรองเท้าได้นะครับ ทำยังไงล่ะ ให้เราซื้อรองเท้าได้ทันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตาย ก็เราก็ใช้คีย์ลัดครับ เป็นตัว B นะครับ เรียกร้านค้าขึ้นมา แล้วเราก็ดูนะครับ เป็นตัว E ใช่ไหมครับ หมวดหมู่ กด E ปุ๊บ แล้วก็รองเท้าก็จะเป็นตัว A นะครับ ทีนี้เราจะกดแบบรวดเร็วนะครับ B E A นะครับ แล้ววิ่งหนีอยู่นะครับ กำลังใกล้ตาย กด B E A ปุ๊บ เขาจะซื้อรองเท้าเข้ามาให้อัตโนมัติ ทีนี้ตังเราก็จะหมดครับ พอตังหมด เราถูกฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามฆ่าตายเสร็จปุ๊บ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะตังเราหมดแล้ว เราถูกฆ่าตายไปก็ ไม่ได้เป็นไรครับ เกิดมาก็ได้รองเท้า แต่ถ้าเกิดว่าเรา ใช้ไม่คล่อง หรือเราซื้อไม่ทันเนี่ย เราถูกฆ่าตาย ตังลด เป็นไงครับ เกิดมารองเท้าก็ไม่ได้ ตังลดอีกต่างหาก นะฮะ นั่นมันคือข้อเสียครับ เพราะฉะนั้นครับ หัดใช้ให้คล่องนะครับ เราก็ไปดูครับ ประเภทของไอเทมต่างๆ ว่ามันใช้ตัวอะไรครับ อันนี้เป็นการซื้อไอเทมนะครับ ต่อไป ผมจะสอนในเรื่องของการ เก็บไอเทมเข้าคลังหรือเอาออกคลังครับ กลับมาบ้านกดตัว B ขึ้นมาปุ๊บ มันจะเปิดคลังกับช่องเก็บของเราขึ้นมานะครับ ทีนี้ จะทำยังไง ให้เราย้ายไอเทมเข้าไปในคลัง โดยที่เราไม่ต้องคลิกลากแบบนี้นะครับ ให้เรากด Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกขวาที่ไอเทมที่เราจะนำเข้าไป เขาจะย้ายเข้าไปเอง โดยที่เราไม่ต้องลาก เหมือนกันครับ การเอาไอเทมออกมาจากคลัง กด Ctrl ค้างคลิกขวา เขาจะย้ายเข้ามาในตัวให้อัตโนมัติ อันนี้คือการ ย้ายไอเทมนะครับ ต่อไป เป็นการแยกไอเทมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงต้นเกมเนี่ย ผมออก Stream Boots มานะครับ แล้ว ตอนเนี้ยมันเป็นช่วงท้ายเกมแล้ว ผมอยากเปลี่ยนรองเท้านะครับ เป็นรองเท้า warp รองเท้า warp ครับ ไปดูมันจะมีส่วนผสมนะครับ ก็คือ รองเท้าแดงที่ผมเคยออก Stream Boots ไปเห็นไหมครับ ทำยังไงล่ะ ให้เรา ได้รองเท้าวาร์ปในราคาถูกกว่าปกตินะครับ ไม่ยากครับ เราก็แค่ไปขายไอเทมครับเราก็แค่ไปแยกไอเทมมันเก่าออกครับ ที่เราเคยซื้อมานะครับ ผมเคยซื้อรองเท้าแดงมาแล้ว แต่ผมไปทำเป็น Stream Boot มา ทำยังไง ให้ผมเปลี่ยนจาก Stream Boot เป็นรองเท้าวาร์ปได้ ในราคาถูกกว่านะครับ ทีนี้ ผมก็ย้ายรองเท้าเข้ามาในช่องเก็บของครับ ปกติเวลาเราจะย้ายไอเทมเข้าออก เราจะกด Ctrl ค้างคลิกขวา แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแยกไอเทมครับ กด Ctrl ค้างคลิกซ้ายครับ คลิกทางซ้ายจะเป็นการแยกไอเทมออกจากกันเห็นไหมครับ เนี่ย เขาจะแยกไอเทมออกมา พอแยกไอเทมเสร็จปุ๊บ ผมสามารถเอารองเท้าเนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นรองเท้าวาร์ปได้ครับ ซื้อรองเท้าวาร์ปเห็นไหมครับ แล้วไอเทมที่เราไม่ได้ใช้ล่ะ ไอเทมที่เราแยกทิ้งออกมาล่ะ ก็ขายทิ้งไงครับ ก็ได้ตังค์คืน ทำยังไงนะครับ ให้เราขายไอเทมโดยที่เราไม่ต้องลากไปใส่ร้านค้านะครับ แบบนี้ ให้เรากด Ctrl Shift ค้างไว้ แล้วก็คลิกขวาที่ไอเทมที่เราจะขายครับ ปุ๊บเขาก็จะขายเลย โดยที่เราไม่ต้องลาก ยกตัวอย่างนะครับ ผมไม่ได้อยู่บ้านแล้วกัน ผมอยู่ข้างนอก ผมจะขายไอเทม จะเปลี่ยนไอเทม หรือ ผมจะเก็บ Token of Light จากคลังนะครับ ชื่อไอเทมผมเต็มนะครับ ผมต้องการที่จะขายไอเทม ผมก็กด Ctrl Shift คลิกขวาที่ไอเทม มันก็ขายไปแล้ว เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องไปลากอะไรเลย นี่เป็นคีย์ลัดการขายของนะครับ ต่อไปนะครับ มันจะเป็นการ สอนในเรื่องของ การแยกไอเทมมาผสมแล้วกัน เมื่อกี้ผมสอนแยก มาซื้อใหม่แล้วก็ขายใช่ไหมครับ ต่อไปมันจะเป็น ไอเทมจำพวก อย่างเช่นดาบสองสีอย่างเงี้ยครับ ดาบสองสีนะครับ มันสามารถแยกนะครับ ไปทำได้หลายอย่างเลย อย่างเช่นนะครับ ฟอร์ดวูฟเนี่ยครับ เขาต้องการดาบ น้ำแข็งเห็นไหมครับ ไม่ได้ต้องการ ดาบไฟ ทำยังไงล่ะ ให้เราออกฟอร์ดวูฟในราคาถูก หรือนะครับ มันเป็นทางผ่านนะฮะ แบบเราตั้งใจที่จะออกไอเทม2ชิ้นนี้นะครับ คือฟอร์ดวูฟนะครับ ใช้ดาบน้ำแข็ง ส่วน เนี่ย Geomancer Bane นะครับ เขาจะใช้ดาบไฟนะครับ สมมุติเราจะออก Geo กับ ฟอร์ดวูฟ เนี่ย แต่ เราไม่อยากออกชิ้นใดชิ้นหนึ่งก่อน เราอยากออกมาเป็นอันนี้ก่อน ก็ให้เราออกมาเป็นอันนี้แหละครับ พอเราได้อันนี้เสร็จ เราเก็บตังค์ ครบเนี่ย ในการซื้อ Frostwolf นะครับ เราจะทำยังไงให้เราได้ Frostwolf มา แล้วก็ไปแยกเหมือนเดิมครับ แยกไอเทมออกปุ๊บ ซื้อ Frostwolf ต่างหากครับ แล้วก็ซื้อไอเทมที่ต้องการเพิ่มปุ๊บเราก็ย้ายเป็น Frostwolf ส่วนดาบไฟนะครับ เราก็หมอเป็น Geomancer Bane เนี่ยครับ เราก็ได้